อย่าเพิ่งซื้อ chocolate กินถ้าคุณยังไม่รู้ความลับข้อนี้ หลายคนบอกว่าโกโก้มันมีประโยชน์ งั้น chocolate ก็มีประโยชน์สิหมอเฟิร์น ใช่ มันมีประโยชน์จริง ๆ แต่คุณต้องรู้ก่อนนะว่าไม่ใช่ chocolate ทุกตัวที่คุณซื้อกินจะมีประโยชน์เสมอไป มันมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆเลย เขาพบว่าถ้าคุณกิน chocolate ที่มีความเข้มข้นตั้งแต่ 70%ขึ้นไป ซึ่งถ้าคุณไปดูตามท้องตลาดเนี่ย มันจะมีประมาณ 20-30%ซึ่งความเข้มข้นน้อยมากๆ ตอนที่หมอเฟิร์นเรียนอยู่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย มันจะมีให้เลือกเยอะมากหลายยี่ห้อมาก ซึ่งคุณหาได้ง่ายมาก แต่ที่ไทยคุณต้องดูดีๆหน่อยนะ ถ้าคุณสามารถซื้อ dark chocolate ที่มีความเข้มข้นตั้งแต่ 70%ขึ้นไป เขาพบว่าถ้ากินเป็นประจำจะลดความดันโลหิตได้ระดับหนึ่งเลย ลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้ด้วย แล้วก็ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดได้ เห็นไหมว่าใน chocolate ที่หลายคนกลัวที่มีไขมันสูง มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ถ้าชอบความรู้ดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้เซล